เลย
จ้าสวัสดีค่ะพ่อตา
สวัสดีค่ะพ่อตา
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาถามแนวทางตัวเลขน้ำตานะคะ คุณตา
เจ้
ค่ะ
โอ้เป็นสันติ
ค่ะ
หมอจะเรียกเจ้าเบื่อพันหมอ
บ่ฮู้จักค่ะคุณตาบ่ฮู้จักค่ะ
ก็มาถาม ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าบ่ฮู้
<laughs> มันหลายโพดมันหลายโพด
ซื้อฮอดแล้วก็เลยว่าตาโอ้
ที่บ่เอาที่บ่ซื้อเดาไปโลด
เบี้ยให้เดาเถอะคุณตาลูกอันอันให้
มัน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองเก้าเก้าร้อยตัว้แม่
โอ ย
ค่ะ
ชื่อตัว
<laughs> มัน
มีเงินซื้อบ่ร้อยตัว
ค่ะ
บ่มีค่ะ
พอสามารถด้านที่ห้าตัว
ค่ะ
ที่บ่ดีกว่ากันบ่
ค่ะ
มันสิได้ล่ะเอ้าที่เว้ากันเช่นได้ล่ะ เรียกมันก็บอกเสียวเสียได้เกิน
ค่ะ
ทุกงวดทุกงวดอะไรก็ที่ข้านบอกแล้วล่ะ
อ่า
อ่าอย่าเฝ้าค้าน
อย่าเฝ้าข้านตาอย่าเฝ้าข้าน เอฟ ซี ขึ้นหอดคุณตาหลายก็เลยอดบ่ทนบ่บ่ไหวก็เลยได้มาหาคุณตาค่ะมื้อนี้
บ่บ่ลงทุนบ่ไหว มันนี่ก็ถือเก่าละ
ค่ะถือคือเก่าไม่ไม่ที่ได้หนีบหำคุณตาบ่เนาะงวดนี้เนาะ
นี่เจ้าของนั้นมันนี่มันเจ็บ
<laughs>
ไปที่บ่เจ็บ
ปล่อยไปแล้วนี่ฝันดีบ่ค่ะพ่อหลังจากที่ปล่อยเลข
ฝันดีอยู่
อืม
เจ้าน้ำไฟเอาไปไฟอยู่นะห้วยเต้นลงทงบ่เลย
ค่ะ
แต่โยงไปสามเส้นกันยังบ่ได้โซ่แลนนี่
ค่ะ
อืมครับผม
นี่นิทานเรื่องนึง
ค่ะ
ค่ะ
ผัวกับเมียไปอยู่ห้วยนะ ผัวกับป๋าหำ
<laughs>
เมียก็เหลียวเห็นไม้ใบไผ่นี่น่ะไปย้ำ ไปแซงหำผัวผัวตายขึ้น
ก็อัน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวโตน้ำ
พ่อตาพ่อตาฝันว่าจังใดก็ค่ะ หลังจากที่ปล่อยเลขไปฝันดี
ฝรั่งทีเดียว วันไม่ได้ป่า
ค่ะ
ป่าเนี่ยโอ้ยตัวไง
อืม
ไงก็สี่เลย
อืม
ป่านี่ที่เป็นเจ็ดเป็นแปดก็ไม่รู้
โอ้ใหญ่ก็ใหญ่ก็เข้าพ่อตาอีกเนาะฟาด
เฮ็ดจังได๋เนาะจะได้ป่าไม่กิน
ค่ะ
ลูกมันก็มีเลย
ค่ะ
ลูกน้อยๆ
อืม ค่ะ
ประมาณห้าหกตัวแล้วดันขึ้นโอ้ใหญ่มาก ตัวก็จะมักย่องค่อย เอาที่ขวางขวางบ่หลมแม่
ค่ะ
โอ
อื้ ม
ฝันนี่ดีๆไม่รู้เลยนะงวดก่อนมันว่าจะขี่สร้าง
ค่ะ
จ่อหูไปสองทาง
ครับผม
วันนี้เฮาตีเป็นตัวใดล่ะพ่อ
มันนี่ การมันป่าเนี่ยตีเป็นเจ็ดเป็นแปดใช่ไหม
เจ็ดเป็นแปด
เจ็ดแปดเนาะ
จบไปเลย
เจ็ดแปดบอกคุณคุณตา
เป็นเจ็ดเป็นแปด
เป็นเจ็ดเป็นแปดเนาะ
ต้องมาแน่นอนล่ะเจ็ดกับแปด
ค่ะ
แต่ว่าพวกกามันใจเจ็ด
มันใจเจ็ด
มันใจเจ็ด เจ็ดกับแปดนี่คือจับคู่อยู่บอกคุณตา
ไม่ได้จับเลย
บ่ได้จับเนาะค่ะเนาะ
ทางหัวมัน
เห็นมีเจ็ดกับมีแปดบ่ค่ะ
ที่ป่านี่เป็นปคอเนี่ยมันมีเจ็ดเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ครับผมมีเจ็ดกิน
เป็นเจ็ด
อ๋อ
ค่ะ
บ้านี่แปดก็ได้ดิ
จับ จับก็สิบ่หาวะพ่อจับ
เจ็ดห้าสิรถ
เนาะเจ็ดหาซื้อรถเนาะ
เอามันมุดสุดขี่รถ
ค่ะ
อ๋อ
เจ็ดห้า
เจ็ดหาเนาะคุณตาเนาะ
เจ็ดหาเนาะ
แปดห้าของสี่ก็ซื้อเนี่ยเนี่ย
เจ็ดห้าแปด
อ๋อเจ็ด
ตัวมันก็
ห้า
ห้าแปดห้าค่ะ
เอาละ สองตัว
ค่ะ
ที่หานี่ก็ซื้อ
เจ็ดห้าแปดห้า
ห้าอย่าลืมเลยห้าห้าก็มาแห้งเลย
อย่าลืมหา ค่ะ
เอาศอกใส่หัวป่าไหม
ศอกใส่หัวปลา
หัวนี่เป็นหาก็ได้ <laughs> กันที่เตียความ
ค่ะ
เออ
ฝันปูเนี่ย
ครับผม อ๋อ
อืมฝัน เมื่อก่อนฝันเลยครับ เขาสร้างมาให้ เอาบ่เคยขับจานเนี่ย <laughs> ดึงซ้ายขวาสอง สร้างนี่เขาตีเป็นเก้า
อ๋อ ครับผม
สร้างมันตีเป็นเก้า
อ๋อ
เมื่อก่อนเก้าสอง ก็หา บานี้หายังไม่ใช่หนีเลยเจ็ดหาล้วนล้วนเลยชื่อบักไงเลยเจ็ดหา
ค่ะ สี่ห้า
บอกเขาทุ่มย่างหนักเลยถูกแน่นอน บ่บนกระดานหมอนี่
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดนี่มาแน่นอนกับหา
เจ็ด เจ็ดมาแน่นอนกับห้า
เจ็ดก็มาประกันให้ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ดก็ห้าน่ะบอกของตา
มามามากักมายังไปเบิ่งสู่หลายจุด
ค่ะ
มาก็บ่ได้หานี่เจ็ดเนาะ ก็เลยเอาเจ็ดหาด้วยกันจ้ะให้มันเรียบร้อยจ้ะ ระวังแปดตัวสำคัญแปดนี่
ระวัง ระวังแปด
ระวังแปด
เจ็ดห้าแปดห้าอันนี้ระวังแปด
ไปถามเด้อสำนักเลยสิบ่คือกันยังไงอยู่ หลวงปู่ก็เนี่ย สิไปสำนักเดียวกันเรียกว่านี่เนาะ
ค่ะ
สิรอห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดเท่านี้ปู่ก็
อ๋อ ประมาณนี้แหละครับ
สิแม่นเท่านั้นไปหาแม่ว่าบ่เสีย เพิ่นก็สิเล่นเขานี่ล่ะ หลวงปู่ก็เดาเดาเฮาบ่เดาเดี๋ยวเฮาบอกความจริงนี่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
นี่เป็นจัง เวลาก็ไปบอกลูกค้า คันได้เงินลูกค้าก็ให้ตัวตัวก็ได้เงินตัวบ่แม่นบ่ น่ะเห็นบ่ โอ้ถึงนี้ก็รู้แล้วล่ะ
ค่ะ
มันมีบ่เกินเจ็ดบ่เกินแปดเกินห้าหรอกเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเอาอยู่นี่ละ
ค่ะ
เล่นเจ็ดแล้วมาอยู่นั่นเชียวเนาะ
ค่ะ
แปดกับแปดห้ามันจะได้ก็ไม่รู้
แปดกับแปดห้า
แล้วนี่ล่ะห้ากับเจ็ดนี่บ่นี่กับแปด
ค่ะ ค่ะ
แถวนี่แหละตัวเนี้ย
อืม
คือนั่นออกอยู่บ่มื้อนี้
วันนี้ถึงอีก วันนี้ถึงอีก
จังซี่บ่ เพิ่นไปหามาแล้วเด้
เออ
เพิ่นไปหามาแล้วฮู้จักพะนะแม่นบ่ วันนี้หาแม่นบ่วันนี้เจ็ดบ่
จ้ะ
น่ะ
นี่ถึงอีก
แสดงว่าไปหามาหลายหม่องแล้วเนี่ยเนี่ย
ถึงทุกงวด
ฮะ
ถึงทุกงวด
ที่สูง เดี๋ยวมือเขาสิฮู้จัก เอาแต่ฟัง
<laughs>
เอา
ครับ
ค่อยๆเว้ากันเด้ออย่าพี่เอ้ย
ครับ
เขาบ่ซั่นเขาบ่ขายหา
เออแม่นแม่นแม่น
เนาะ ไม่ล่ะเนาะ เขาเลยบอกบอก โอ้คือกันนะ ห้ามบอกคนที่ตัวนู้นไปบอกเขาไม่ได้บอกเลย ตัวจำนายตัวบอกตัวก็ได้เงินนี่แหละเขาไม่ได้เกี่ยวเด้ กันได้ก็เอามาให้จักห้าบาทสิบบาทเนี่ยต่อไปเนอะงวดต่อไป
ค่ะ
เอ้ยค่ะ
อย่าลืมเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวตนพ่อใหญ่นะ
ค่ะ
เป็นเป็นนอนนี่เลขตดตัวจะเขียนปูด
ค่ะ
จนจะได้มาเลิกร้อยตัวเนาะโอ้ยเลิกตัวป๊าดผู้ใดมากันก่อนเนี่ยปะนี่เบิ่งชื่อก่อน
ครับ
เรียกร้อยตัวเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าป๊าดบ่เบิ่งคือหลายเนี่ย
ค่ะ
ไปเบิ่งวิจารณ์ไปเรื่อยๆวิจารณ์ไปเลขของเรามีหลายสูตรยี่สิบสามสิบสูตรประกอบกันช่วยจะได้ตัวเรียนมาเนี่ยโอ้ยตรวจปวดจะไม่ได้เกี่ยว
<laughs>
มันธรรมดาเลยล่ะ
ค่ะ
บางอย่างนึงอ่ะโอ้ยกูจะมันอยากให้เพื่อนได้รวยเนาะแต่ว่าเขาเจ้าเสียนี่หมดเป็นล้านนี่ก็มี
ค่ะ
ที่นี่เด้น้ำมันนี่ไม่ได้เขาซื้อให้ไม่ได้ซื้อเลยนะ
ค่ะ
อืม
คนซื้อใหม่เขาถือเลขเป็นล้าน
ขอขอ ขอนั่น
ห่วย
<laughs>
แท่งเด้
แพงอยู่
แน่นอนก็ได้ทั้งแท้นี่
ค่ะ
เยาวราช
ค่ะ
เขาซื้อให้
โอ้คุณตาบอกคุณตาบอกหวยแม่นจังซั่นล่ะค่ะ
นับตัวไหนก็ไม่รู้ เขาซื้อเป็นล้าน
ค่ะ
เขาเลยว่าเสียดายซื้อให้ท
ค่ะ
อืม
ี่พ่อตาไม่ได้ซื้อเลยล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ไปขายเงินก็บอกว่าเถอะ
ว้า
อืม
โอ้ม่วนจ้ะ
พ่อพ่อตาพ่อตาย้ำให้ให้ลูกนะคะพ่อตาอ่ะสิให้เน้นให้ตัวไหนคะ
บ่ขายหรอก ไอ้เจ็ดหากับสี่หาก็ยังบอก
เจ็ดห้ากับสี่
เจ็ดห้ากับสี่ห้า
เจ็ดห้ากับสี่ห้าเนาะ
ก็บ่หา
วงไปเลยวงไปเลยเออเก็บให้
ค่ะเนาะ
ก็เท่านี้นะเลขมีหาไม่เจ็ดไหม
ค่ะ
เอาหรอกบ่สูก็คือเขียนในไปเลยบ่แม่น
ลูกบ่ได้มาทายคุณตาจากเทื่อค่ะ
โอ้ยเขาบ่มา
ค่ะมามื้อนั้นคุณตาก็บ่
ไปตายเศรษฐกิจก็บ่มา
คุณตาก็บ่ให้สัมภาษณ์ลูกค่ะ
เขาถือมันสามปีแล้ว
ค่ะอันอันอันลูกมาอยู่คุณตาบ่ให้สัมภาษณ์ลูกคุณตาบอกว่ามามื้อหน้าเด้อลูกว่าซั่น
เด้
จ้า
เขาถือมันสามปีแล้วบ่ฮู้
ค่ะ
เขาก็ฮู้
ค่ะ
เออฮู้ก็ม่วงก็มางวดหน้ามาเสียเขียนดาวเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเขียนว่าเนี่ยเขียนยิบเจ็บคู่ตีนิดหน่อยนะจังซี่ล่ะ
อืม
มันบ่คนมาสัมภาษณ์คือมื้อคือมื้อเจ็บนะจนเมียแล้วเที่ยก็บ่ได้นอนแล้วก็ปวกมาปวกมาหมดมื้อว่าเว้นไม่ได้นั่งไกลแล้วเขากิโลเมตรเขาเสียมัน สามพัน สี่พันก็มาห้าพันเขาเสียมันมาเองเนี่ย
ค่ะ
สามสี่พันเขาเสียมันมาลงทางก็ฮอดขอนแก่นกลับขึ้นมาสารพัดก็ว่าโอ้ยว่าซั่นเนาะนะมันก็เสียทุกวันนี้ดีแม่
ค่ะ
ที่ว่าเนี่ยให้ไปแล้วคือให้ไป
ค่ะ
ก็ตกไปจำนายขายจ่ายแก่เขาบอกขึ้นหรอก
ค่ะ
แต่ที่ไหนมันเสลียกสิบตัวนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ไปแล้วคือให้จำนายเขาบอกขึ้นหรอกเรียกเนาะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าร้อยตัวเพื่อเสียเดี๋ยวโอ้ยตดแตกอยู่สิ
วันนี้มันมันใจจักเปอร์เซ็นต์พอ
สมมุติน้ำมาตามแรงหน่อยเดี๋ยวเราที่สิบอกไป
ค่ะ
ห้าร้อยล้านแสนล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
โอ้แสนห้าร้อยล้านแสนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะพ่อเนาะ
ห้าร้อยล้านแสนล้าน
แต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เป็นน้ำใจใหญ่หรอ
ค่ะ
น้ำใจจ้า
สองอย่างนะครับว่า
แต่ผู้ใดตั้งให้ก็ไม่รู้เขาบ่ได้ตั้งเนี่ยพอมาถามมันจืดเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เลยล้านเปอร์เซ็นต์ของเขา
ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ว่าตั้งเนี่ยพอมาถามมันถืออะไรก็เลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็เลยล้านเปอร์เซ็นต์ของเขา
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
พ่อใหญ่บ่ได้ว่าเองเนี่ย
ค่
พ่อใหญ่
ค่ะ
ะ
นี่บ่ได้อ้าง ว่าเจ้าของเฮ็ดเก่งหรอกแต่ว่ามันก็ถืออีหลีล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดแต่แม่นของเขาอีหลี
ค่ะ
เอามาตัวก็เลยเอาซะล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม <laughs> ครับ
แต่เสียบ่ได้ว่าเลิกเสีย
ค่ะคุณตาคุณตาย้ำย้ำตัวเลขให้ให้ให้
เออ
เอฟ ซี ฟังใหม่เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้เจ็ดมีห้า
ค่ะ
เจ็ดห้าหกห้าสี่ห้าซื้อรถ
ค่ะ
โอ
สามตัวเน้นนักหนาเลยมีเงินทุ่มเลย
้
ค่ะ
อ๋อ
โบราณเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดก็มาสำคัญมาก
เจ็ดกับห้านี่สำคัญมากแม่นบ่ค่ะคุณตา
สำคัญมาก เป็นได้สั่ง
ค่ะ
แปดก็ก็ป่วนเปลี่ยนอีก ห้าเนี่ยแปดก็สอง แปดมันก็แปดห้า
อืม
แปดห้าย่านที่แปดมากวน ย่านที่แปดมากวนแปดมันก็แปดห้า
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่ล่ะแปดเจ็ดนั่น
ค่ะ
ครับผม
บักกี่ไหลเนี่ยแปดก็เก้ากี่ไหลนี่
ครับผม
ย่านอยู่นี่งวดนี้ก็ได้
อ่า
งวดนี้เขาเฮ็ดให้หมู่ ยังอยากฟื้นตัวอยู่
ครับผม
เฮ็ดได้ส่วนแปดกับเก้านี่อยากฟื้นตัวอยู่เด้เอาฟังดีๆเด้อ
ค่ะ
ครับ
มันอยากฟื้นมา แปดกับเก้านี่ สองตัวนี่สำคัญมาก ไล่ขานี้หลายงวดมันบ่ขึ้นมาอยู่เนี่ย
อืม
แต่ก็เก้าเนี่ยตัวนี้จะตัวการน่ะเอาเขาเสียเด้อฟังเอาสามคนบ่
ครับผม
ค่ะ
ระวังแปดกับเก้า แปดก็แปดห้าแปดเจ็ดนี่แหละบ่เกินนั้น
อืม
นะ แปดกับเก้า
แปดกับเก้าเนาะ
ครับ ครับ
ฟังเด้อตัว
ครับ
ระวังมันจะกวนห้อง
ค่ะ
นอกจากนั้นถึงหมดแล้ว
อืม
กี่ร้อยเนาะพ่อแปดกับเก้า
มันกี่หน่อยหาน้ำเออแฝงน้ำของ
ครับ
ค่ะ
หาเรื่องดังเรื่องดังห้อง
ค่ะ
แต่มันก็แปดห้าแปดหกมีส่วนเก้ามันก็ก็หาคือเก้ามา
อืม อ่า
นะระวังเก้ากับแปดนะ
ระวังเก้ากับแปด
ครับผม
บอกระวังระวังระวังมากที่สุดเลยล่ะกี่หน่อยได้เนี่ย
เก้า
<laughs>
นั่นระวัง
ระวัง
นี่เกี่ยวได้ล่ะเด้อ
ค่ะ
ครับ
หลักเรียกว่าไงห้าหนึ่งศูนย์หกมันเห็นไหมบ่
ค่ะ
นั่นผู้เนี่ยเนี่ยระวังหมอไปแล้วก่อน เนี่ยสามสี่แปดเก้าไม่มาด้วยกันเนี่ยระวังหมออยู่ท้ายหมู่ระวังแต่เราก็เด็ดขาดเลย
ค่ะ
เขาก็ระวังมันด้วยกันนี่มันจะจัดใจใจห้อง นะรถก้อนก็เฮ็ดเส้นเนื้อเก่า
ค่ะ
ระวังน้ำปล่อยเด็ดเก่า ยื้อไว้เด้อล่ะ
ค่ะ
ระวังแปดกับเก้ามันจะมาไหลหาหมูซุมมันล่ะ
ค่ะ
แต่แต่ก็มาขายนี่ถือเนี่ยยานได้แปดก็มาขายอยู่
อืม
เขาก็เลยว่ามึงกันแน่หมอนี่เป็นแต่สั่ง เด้บ่ได้ตัวเด้ บ่ได้ตัว
ค่ะ
ระวังแปดกับเก้าระวังเขียนระวังระวังแปดกับเก้าจะมามันหาผงนั่น ปุ๊บตุ้มมาเน้นตัวให้ล่ะมันจะหาผงเขา เกี่ยวกี่ไหลตัวนี่แม่กี่ไหลเก่งๆแน่
กี่ร้อยเนาะแปดกับเก้า
ก็แม่นผู้ชายก็หาไหลสีเมียเขาที่ดีเนี่ยบ่ได้ตัวเนี่ย ไหลเนี่ยเนี่ยแต่ก็ระวังว่านี่ แต่ว่ามันก็บ่มีเส้นหลายดอก เปอร์เซ็นต์เจ้าหน่อยแต่ว่าระวังนะระวังนะ ระวังนะท่านระวังนะท่านเรียกไว้เด้อดิ
ค่ะ ระวัง
ครับผม
มันสิได้หาเด็กเขานี่
ค่ะ วันนี้ถืออีกเนาะพ่อเนาะ
เที่ยวอีก
ถูกทุกงวด
แต่นี่ก็สิมแน่กับก็ไหลไปหาหมู่ซุ่มขีดไว้หั่นล่ะ นะ
อืม
แค่นั้นตัว ไปหาสามนาเคยบ่คือกันนี่ว่าเด็กกัน
ค่ะ
นะครับนะอืม
เนี่ยอืม
ชัดเจนนะครับ
อันนี้ไม่เอานะ
เจียนนี่ระวังนะไปกับก็ระวังให้ดีนะกี่ไหลกี่ไหลเนี่ยสองตัวเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
ยังบ่อยากหน้ามึนอยู่ใจ แปดนี่หน้ามึน ว่านี่ แปดนี่หน้ามึนมา
กี่ร้อยหมู่เนาะค่ะพ่อ
ลอยไปแล้วลอยเขาเสียหลักนี่นี่
อืม
ยังไม่อยู่หลักเลยศูนย์ห้าหกหนึ่งมันที่มาลอยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หาศูนย์ห้าหกหนึ่งให้ไปแล้วว่างั้น
ค่ะ
มันจะลอยมาสิเนี่ยบอกแปด
ครับผม
ค่ะ
ระวังเด้อ อันนี้บอกไว้นะเตือน
ครับผม
ค่ะพ่อ
คำเตือนรู้จักอยู่บ่
ครับครับเจนครับ
ค่ะ
พวกตัวก็ วิจัยซะกันแน่เด็กมันหลายตัวเสียเหลือเกินมันเลยโอ้
ครับ
ผู้ที่นั่งเฮ็ดจนจดบุดบุดหลายเทื่อเลยเหรอ
<laughs>
ค่ะ
อ่า
เห็นดีตัวไม่ช่วยไหน
พิจารณาเอานะครับเนาะ
บอกที่คนหน้านั่นเห็นบ่นั่น
ค่ะ
เราที่นี่เพิ่งเรื่องขอบใจพี่เด้อที่มาหา เอาไปโลด
ค่ะ
ค่ะ
ให้ไปเลยคือให้พวกตัวเป็นผู้ได้เงินเฮาบ่เคยได้นำดอก
ค่ะ
ค่ะ
พวกตัวเป็นผู้ได้เฮาบ่ได้ดอกแล้วที่เพิ่นสิเมตตาสงสารเพิ่นไง ว่างั้น ให้เพิ่นจะได้เพิ่นให้ก็เอา นะ
ค่ะ
อ่าชัดเจน
ครับ
ค่ะ
นะครับเนาะ
ครับนะ
ค่ะบัดนี้ก็ สิรบกวนคุณตาทำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะให้คุณตาพักผ่อนเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณตา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตาหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
จากนั้นเขาหมดมือมัน
ค่ะ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะฝากต้อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากตาทองสุข ล่าสุดมื้อนี้แคนแคนคักแคนแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เน้นหนักไปที่นะคะ ของพ่อตาทองสุขนี่เจ็ดห้าสี่ห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะโตระวังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โตระวังนี่เนาะค่ะระวังเก้ากับแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะ เจ็ดห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนของพ่อตาทองสุขนะคะ คลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องป้องไปที่เขามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ คิดเงินให้ได้เงินเด้อพี่น้องเด้อคิดทองให้ได้ทองค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ทุกทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมก็ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ